The best มาก เป็นแบบเกล็ดหิมะ โอเค สวัสดีครับ ผม Mos Channel วันนี้ผมก็บุกบ้านแม่น้องอัญชันนะครับ คือว่า เขาจะชวนทำแบบไอติมสมูทตี้อะไรไม่รู้แบบขายส่งทั่วเดลิเวอรี่ทั่วนิคมอะไรประมาณนี้คือแบบสตรอเบอรี่นี้คือสั่งจากดอยแม่สลองนะครับ จากแม่ฮ่องสอนอะไรประมาณนี้มาเลย เพราะว่ามัน จะได้อร่อยไงครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเตรียมน้ำเตรียมอะไรไว้แบบผ่านอย.แน่นอนครับ เดี๋ยวดูยังไงต่อครับ
ใช้น้ำอะไรนะ
ใช้น้ำเปล่า อันนี้คือน้ำเปล่า2 ลิตร ต้มกับน้ำ ใส่น้ำตาลไป1 กิโล แล้วก็น้ำเปล่า4 ลิตร เดี๋ยวมาผสม คือเดี๋ยวรอดูดีกว่าเนาะ โอเคครับ กิโลนะ
โลนึง
โลหนึ่งคือแบบว่าเราใส่แบบเยอะๆไปเลยกิโลหนึ่งเราไม่ห่วงนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ตั้งน้ำ อุณหภูมิอยู่ที่380 องศาฟาเรนไฮต์นะครับ คือแบบว่ามันจะ the best มากอะทำเสร็จแล้วอะมันจะ the best คมมากเลย ใส่ไปเลยนะครับ น้ำตาล1 กิโล โอเค อันนี้ก็จะมีแบบตัวสำหรับไว้ทำไอศครีม5 กิโลนะครับ1 ซอง เดี๋ยวไว้ใส่ไปรับทำไอศครีม5 กิโล มันคืออะไรวะ กิน หอมมากเลย
ขอดูหน่อย
โคตรหอมเลย
อืม
หอมมาก ใส่ถุงสีนี่เดี๋ยวเราใส่ทีหลัง จะมีแบบ กลิ่นสตรอเบอรี่คือแบบสั่งมาจากโรงงานอะไรเลยโดยตรงเลยนะครับ
ใส่
คือแบบว่ามัน the best มากอะครับ the best มากเลยทำไอศครีม Mos Channel วันนี้ครับผม จะละลายแล้ว
ตั้งจนกว่าจะสั่ง
ครับ เดี๋ยวเราก็เอาสตรอเบอรี่ที่ 1 กิโลกรัมลงไปในน้ำเลยนะครับ3
1 กิโล
ลิตรนะครับ น้ำนี่ แล้วก็เราก็เอาน้ำตาล1 กิโลกับน้ำ2 ลิตรนะครับ ที่เราต้มกับไอ้ ผงทำไอศครีมไว้ใส่ไปเลยนะครับ นะครับ คือแบบพอดีเป๊ะอัตราส่วนได้ลงตัวพอดีเลยนะครับ ทิ้งไว้10 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็ตักใส่ถ้วยแล้วเราจะใส่เครื่องปั่นนี้เลยนะครับ The best มาก มันนุ่มมากเลยครับ สตรอเบอรี่ตอนนี้
หอมด้วย
ส่งทั่วจังหวัดระยองนะครับ งานวังกงวันเกิดอะไรนี่สั่งได้เลยนะครับ ไม่แพง 1,500 1,500 บาทนะครับ แถมนมให้1ถัง โยเกิร์ต1ถังนะครับ The best มากเลย มันยังไม่จบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะครับ เด็กๆน้องๆหนูๆ คือแบบว่ามัน พูดยากอะพูดมากไม่ได้อะ มันเป็นสูตรอะครับ โอเค นี่ ใส่ในเครื่องปั่นเลยนะครับ แฟรนไชส์เราใช้500กรัมแต่เราใส่ไปอันนี้เลยนะครับ600กรัมเลยอะไรประมาณนี้เลยครับ โอ้แรงมากเลย โอเคพอดีละ นี่นะครับ เทเลยนะครับThe best มากเลยนะครับผม โอเค ก็คลุกเคล้าเลย นี่เลยคลุกเคล้าเลยครับผม นิ่งๆหน่อยแล้วก็ตามสูตรของเรานะครับใส่กลิ่น นี่ดูนะครับกลิ่นสตรอเบอรี่ ผมกลิ่นสตรอเบอรี่ ใส่ไปเลย1ฝา หอมมากเลยแล้วก็อันนี้ สีแดงนะครับแต่งสีหน่อยนึงคือแบบ ก็ผ่านอย.ครับ ผ่านอย.แน่นอน2ฝานะครับผม แล้วเราทำการคลุกเคล้าเลยอุ๊ย เลือด <laughs> นี่นะครับโอ้โหแบบ the best มากเลยนะครับ ทำการคลุกเคล้าเลยนะครับกลเลยนะครับกลให้เข้าตี้เลยนะครับ กลเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปแช่เย็น แช่เย็นอะไรประมาณนี้แหละครับ เนี่ยคือแบบ the best สุดยอด ไอติมปั่นสูตร Mos Channel นะครับวันนี้นะครับลงมือทำเองเลยนะครับ หม้อใหญ่ๆเดี๋ยวเราก็จะไปแจกเด็กๆน้องๆหนูๆในหมู่บ้านนะครับคือแบบ วันเกิดผมไงจัดหน่อย แจกเด็กๆหน่อยอะไรประมาณนั้นแหละ
อืมช่วยยกค่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวเราก็ตักใส่ถุงแล้วก็แช่ช่องฟิตคือขั้นตอนนี้มันก็ยังไม่หมดนะครับแต่กล้องลองดูตรงนี้นะครับ ตอนตักโอ้โหสมูทตี้มากเลยครับน้ำมัน สตรอเบอรี่เราโอ้โหกินแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ใส่น้ำแข็งอะไรประมาณนี้นะ โอเคหนังยางรัด แช่ช่องฟิตคือแบบ กิน เย็นๆโอเค คือเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะทำแช่ช่องฟิตไว้ให้หมดเลยนะครับแบบ the best the best อะ นี่แช่ช่องฟิตเลยเดี๋ยวเราก็จะมาปั่นอีกทีแล้วก็ใส่แก้วแล้วก็แดกได้เลยนะครับผมโอเคครับ โอเคครับสมูทตี้โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมากินกันเลยนะครับผมเนี่ยThe best มาก นี่เลยนะครับ เป็นแบบเกล็ดหิมะ เปรี้ยว มันมากเลย โอเคครับเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับ Mos Channel นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ